โอ้เจ้าแมว เจ้าแมว 315D โอ้หาดูยากนะ 315 ขึ้นบ่อชันๆครับ สอเติมทรัพย์ สวัสดีไปยังทีมงานครับ โอ้ สบายสบายเลยครับดู นี่ แตะคันเร่งเบาๆ สโลหรือเปล่า เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เจ้าแมวเป็นอะไรไม่รู้ครับ เจ้าแมวน่าจะมีปัญหานั่นน่ะ วะ ลงได้ทีละสองครับ ทีมงานนี้มีแต่เกียร์อีตันครับ มาทีไรก็จัดหนักเต็มกล่องทุกที เอ๊ยังไงเนาะนั่น ที่แคทเหมือนมีปัญหานะ เหมือนทำงานไม่เต็มที่ครับ ดูครับ น่าจะมีปัญหาแล้วแหละ นั่นไง เอามาดูใกล้ๆ โอ้มีบ่อพักน้ำแล้วก็ดูดน้ำออก ดับ อาการแบบนี้ต้องแก้ยังไง รถมีปัญหา ปรึกษา หมอก่อน น่าจะ ไม่ได้ครับงานนี้ น่าจะต้องจอดแล้วแหละ โอ้บ่อนี้นี่น้ำแตกดีแท้ ดูครับ เอาละครับใครหารุ่นนี้นะครับ มาดูได้ครับขายครับ315 DL นะครับ ตัวนี้115แรงม้านะครับ แต่รถมีปัญหานะครับต้องเอาไปแก้เองนะครับ ใครที่หา315ตัวนี้ประมาณสัก16ตันนะครับ16ถึง17ตัน สวิงมาแล้วก็ดับเลยแล้วก็ดับอีกนะครับก็ขายครับขาย ก็รถอยู่ที่อรัญญประเทศนะครับ ใครที่เอาไปทำจบก็ มาดูเอาครับ คือเพิ่งมีปัญหาครับรถตักตั้งแต่เช้าแล้วแหละแต่เพิ่งมีปัญหานะครับ น่าจะระบบ กรองไฮดรอลิกหรือเปล่า ไป เดี๋ยว โอ้โหเน็บ น่าจะจอดแล้วแหละ ซ่อมก่อน อันนี้คือไม่ได้เร่งครับไม่เป็นไรนะ อันนี้ไม่เร่งนี่ปกตินะครับ เหมือนน้ำมันไหลไม่ทัน นี่ ไม่ดับนะ ไม่เร่งมันก็ปกติเนาะ ดู แต่พอเร่งไปมันก็แบบ เหมือนน้ำมันมันลงไม่ทันหรือเปล่า เอาไปซ่อมดีกว่าเอาหรือไม่ก็เอาไปเปลี่ยนกรองครับ ขายด้วยขาย 315ตัวนี้เทียบเท่า160นะครับ เทียบเท่า PC 160ไม่เห็นมันดับเลย ไม่เห็นมันดับเลย โอ้ผมมาถึงรถเขาก็พังเลยครับ ยับเลย คันนี้ผมมารอบที่แล้วก็ซ่อมเหมือนกัน สงสัย เป็นกับผมหรือเปล่าแปวแวว <laughs> นี่ดูไม่ได้เร่งก็ไม่ดับนะเดินปกติ ระบบกรองไฮดรอลิกหรือเปล่า กรองตันไฟตันน้ำมันช็อต สภาพก็สวยนะครับคันนี้ น้องแมวงอแง เดินขึ้นเทรลเลอร์ได้หรือเปล่านะ เทรลเลอร์ก็สตาร์ทไม่ติดนะ ต้องถอยชน ไป น่าจะแบตหมด เจ้า UD 300แรงม้า เครื่องเดวู มาแล้วครับไม่รู้จะขึ้นเทรลเลอร์ไหวไหมรอชม ขายนะครับขายใครที่หา315นะครับ เอาไป แก้หน่อย ใครที่รู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนก็เอาไปครับ อยู่เมืองไผ่ เสียเอ เฟซบุ๊กเสียเอ6ล้อซิ่ง ปุงกีใหญ่มากครับดู ปุงกี 0.8 ได้ครับคันนี้ อ้าวดับเลย นี่ถ้าไม่เร่งอ่ะบิดตัวได้เลยครับ สบายสบาย คันนี้น่าจะเครื่องยนต์ 4C.2 นะ115 แรงม้าครับ ดับ ขึ้นไหวไหมนี่ ดีที่สตาร์ทติด ช่วงล่างก็ใหญ่พอๆกับ200เลยดู มา ดับ ตูม ขึ้นได้อยู่ ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับ ดับ อ้าว ตามไม่ติดเลยทีนี้เอียง น้ำมันเดินไม่สะดวกหรือเปล่า น้ำมันโซล่าน่ะ นู ตายเลย อยู่ท่านี้เลยครับ โอ้ติดแล้ว เอ๊ะไม่ใช่พวกระบบกรองโซล่าป่ะ เนี่ย ติดนะ แต่ลากยาว เดินขึ้นได้ โอ้ดูควันครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ แจ๋ว ขายได้ครับคันนี้ ใครหา315ครับขาย ไป ขาย เดี๋ยวจะออก200ซานี่200 <laughs> ขายพร้อมสติ๊กเกอร์ดินด่วนเลย <laughs> เอาบ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับผม